ละครไทยเนี่ยรีเมคแล้วรีเมคอีก มันเป็นคำพูดที่เราจะได้เห็นผู้ชมมักจะมีคอมเมนต์ประมาณนี้กับละครไทยว่า
อือฮึ
<chuckles> รีเมคอยู่นั่นแหละค่ะน่าเบื่อซ้ำซากนึกออกไหมคะ แต่วันนี้เราอยากจะมาคุยกับทุกคนและทุกคนควรมาคุยกับเราด้วยนะครับว่าแล้วละครรีเมคอะครับมันมี ประโยชน์คุณประโยชน์อะไรแล้วจริงๆแล้ว
อืม
การทำละครรีเมคมันผิดบาปขนาดนั้นเลยจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันในรายการโลกคือละครนะฮะวันนี้เรามากันแบบมีหน้ามีตาไม่ต้องตกใจ
อืม ใช่ สวัสดีครับสวัสดี
<laughs>
<chuckles>
รายการของเราต่อไปนี้เราจะได้แบบพบปะเจอหน้ากันนะครับทุกคนจะได้รู้สึกแบบว่ามีเพื่อนคุยที่เห็นหน้าเห็นตา
อืมครับ ใช่ๆครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนัดบอด <laughs> และนี่คือโลกคือละครรายการที่ชี้ชวนให้คุณมาดูละครและย้อนดูตัวสำรวจโลกจำลองที่สะท้อนสังคมในนั้นกับผมนุ้ยอรัญหนองพลครับ
ปั๊มวิรวัฒน์อจุตามนัสครับ
โอเคพี่ปั๊มละครรีเมค
ครับ
คอมเมนต์อะเอาจริงนะที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เราทำรายการกันมา คอมเมนต์ที่เห็นบ่อยมาก ละครไทยยังไม่ดูเป็น10 ปีแล้วรีเมคอยู่นั่นแหละน่าเบื่อจริงๆเลย ก็จริงก็ไม่เถียง <laughs>
ใช่มันก็คือเรื่องจริงนะครับแล้วก็คือจริงๆพี่ว่ามันก็มีข้อดีของมันแล้วก็มีข้อเสียของมันวันนี้เราลองมาขยี้กันแล้วกันเนาะ
อืม ใช่
ว่ามันเป็นยังไงบ้างเราพูดถึงง่ายๆเลยตอนนี้แบบแค่ละครล็อตใหม่ตอนนี้เนี่ย
อืม
รีเมก ก็ปาไปพี่ว่าอาจจะ
น่า
เกิน50นะเกิน 50%
จะครบทุกช่องนะครบทุกช่องนะ
ใช่ๆอย่างเกมล่าทรชนนะครับ
อา
ก็เป็นพระจันทร์ลายพยัคฆ์
เวอร์ชันใช่
เก่า นะครับเวอร์ชันเก่าก็จะเป็นอ้ำพัชราภากับยุ้ยจิรนันท์
กับคุณยุ้ย จิรนันท์ครับผม
นะครับแล้วก็หรืออย่างพระจันทร์แดง
อืม
พระจันทร์แดงก็เป็นละครรีเมคเมื่อก่อนก็อยู่ช่อง3 มาก่อน
ใช่ ช่อง 3ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็หรือว่ามี คุณแจ๋วกะเพราคุณชายไข่ดาวกำลังจะ
เออๆ
on ที่ช่อง8
อือฮึ
ในชื่อสูตรเล่ห์เสน่หา
อืม
นะครับก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ช่อง7มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นฮิวโก้กับกบสุวนันท์นะครับ
อาใช่ใช่ค่ะ อืม
นอกจากเนี้ยถ้าเกิดย้อนไปอีกเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะละครช่อง7อ่ะจะเป็นละครรีเมคเกือบทั้งหมดเลย
อืม ใช่ๆๆ
ตั้งแต่เราเจอตั้งแต่ วงเวียนหัวใจนะครับเมื่อต้นปีหรือว่าอย่างที่สร้างกระแสมากๆก็แม่เบี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมๆ
คู่แค้นแสนรัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เยอะจริงๆแหละก็สมควรที่จะต้องโดนบ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ คือไม่ได้มีแค่นี้นะถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนละครไทยหรือไม่ใช่แฟนละครไทยก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้ยังมีอีกมากมายที่เปิดโปรเจกต์ออกมาอย่างเช่นเมียหลวงของพี่ฉอดเชน 2561
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ ใช่
รีเมคอีกแล้วอันนี้เร็วมากนะ
ใช่ และที่เร็วอีกอันหนึ่งนะครับก็คือสามีเงินผ่อน
อืม อา
คนอาจจะเข้าใจว่าสามีเงินผ่อนอะไรก็ไม่เห็นจะได้สามีเงินผ่อนคือเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ซึ่งเอากลับมาทำอีกครั้งรีเมคโดยใช้ชื่อเดิม
ชื่อเดิมเพราะว่าชื่อก่อนหน้านั้นก็คือชื่อเรื่องสามีเงินผ่อน
ซึ่งก็คือจะเป็นทางช่องอมรินทร์ 34 แล้วก็อีกเรื่อง
เหมือนกัน ใช่ก็คือขวัญอุสามณีนะครับฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เพิ่งเห็นเลยสายรุ้งเราคุยกันบ่อยเรื่องนี้
ใช่สายรุ้งสายรุ้งใช่สายรุ้ง
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดกันไปเกริ่นๆไปนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะมาขยี้ให้ดูว่าแล้วละครรีเมคจริงๆแล้วอ่ะมันสลักสำคัญยังไงหรือมันกำลังบ่งบอกสภาพสังคมของเราตอนนี้ยังไงนะฮะถ้าใครคิดเห็นยังไงหรือนึกถึงละครรีเมคเรื่องไหนที่ชอบพิมพ์คอมเมนต์ไปเลยข้างล่างนี้นะจ๊ะ
อืม ใช่ หรือถ้าไม่ชอบละครรีเมคด้วยเหตุผลอะไรก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้เหมือนกันเรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับก็คือจริงๆพี่จะบอกว่า
ก็คอมเมนต์ไว้เหมือนกัน
เรามาลองดูสถิติก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ละครรีเมคเนี่ยให้ผู้ฟังทายกันก็ได้ว่าละครรีเมคของไทยคิดว่าเรื่องไหนเยอะที่สุด
หนูเคยตอบไปแล้วหนูเคยตอบพี่ปั๊มว่าเป็นเรื่องบ้านทรายทองซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่
เคยตอบไปแล้วทีนึง อืม ไม่ใช่นะครับก็คือเรื่องที่ถูกรีเมคมากที่สุดก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง
ทั้งหมดกี่เวอร์ชัน
ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเป็นละครประมาณ11เวอร์ชันรวมของขวัญอุสามณีทั้งช่อง9ด้วยที่เพิ่งจบไปนะครับ
จบไปแล้วเหรอ
ใช่ๆจบไปแล้วจบไปแล้วนะครับ
ฉายไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
ก็จะมีความเงียบนะฮะก็ <chuckles> นั่นแหละครับโอเคนะครับแล้วก็ นอกจากนี้คือแม่นาคเนี่ยมันถูกสร้างมาหลายเวอร์ชันมากแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงภาคแยกอีกนะแม่นาค
อืม ใช่
อเมริกาแม่นาคอะไรแล้วคือเวอร์ชันภาพยนตร์นี่มันเยอะมากนะครับแล้วก็
ใช่
นอกจากนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่
อือฮึ
ถูกรีเมคบ่อยมากเหมือนกันก็คือผู้กองยอดรัก
ค่ะ ถ้าใครเคยดูคอนเทนต์ของคุณช่อพรรณิกาคุณช่อเคยพูดไว้ว่าทุกครั้งที่มีรัฐประหารนะ
ใช่
ละครเรื่องผู้กองยอดรักจะถูกหยิบมารีเมคเสมอเพื่อเป็นการชะล้างภาพบางอย่าง นี่ก็เป็นอีกละครเรื่องนึงที่รีเมคบ่อยมากแล้วเราก็ต้องลองนึกว่าแล้วรีเมคทุกครั้งทำไมเรตติ้งดีวะ
ใช่ ใช่แล้วประเด็นคือคุณช่อไม่ได้พูดผิดเพราะว่าพี่เนี่ยกลับไปดู
อืม ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเวอร์ชันเอาเวอร์ชันแค่ไทยๆที่คิดว่าน้องๆอาจจะมีประสบการณ์ร่วมนะครับก็อย่างปี
ใช่ ค่ะ
2550เราอย่าลืมว่าเรามีรัฐประหารตอนปี49
2550 ใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งคือ2558เรามีรัฐประหารตอนปี 2557
5 57ซึ่งเวอร์ชัน58ก็จะเป็นคุณมากกี้กับคุณเต๋อฉันทวิชช์
เต๋อฉันทวิทย์อย่างเงี้ย
แล้วก็50ช่อง ITV เนาะ
ใช่ช่อง ITV ครับก็เป็นไดไดอาน่ากับตุ้ยเกียรติกมล
อืม
นะครับ
เห็นไหมล่ะ
ก็จริงอย่างที่เขาว่าจริงๆอ่ะ
ไม่ผิดแผกไปจากที่คุณชอบพูดซึ่งนั่นแหละทุกคน
ใช่
อ่ะเรา พูดแล้วปวดใจอะ <laughs>
<chuckles> อันนี้แค่เป็นเกรดนะครับอย่างส่วน6รอบเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเยอะกว่านั้นแต่ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันประสบความสำเร็จทุกครั้งเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นภาพจำว่ามันมีอย่างแบบพวกคู่กรรมอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณ6รอบน้ำผึ้งขมอีสา
อืม อา อา ค่ะ อืม น้ำผึ้งขมอะ
บ้านทรายทองอย่างเงี้ยก็จะ ประมาณนั้น
ซึ่งน้ำผึ้งขมเดี๋ยวเราจะได้ดูเวอร์ชันใหม่เร็วๆนี้ด้วย
อ้าวเหรอ
พี่รู้ป่ะ
ไม่รู้ช่องอะไร
ก็คือช่อง3เป็นคุณโดมปกรณ์ลำกับ
อ๋อช่อง3 อ๋อใช่ๆๆๆ
น้อง ยี่หวาป่ะน้องเขาชื่อยี่หวา
อื มๆๆๆๆ
เห็นไหมเรารีเมคอีกแล้ว <laughs>
เออใช่เออเนาะเยอะจริงๆ <chuckles>
แล้วทำไมฮะอันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญครับในฐานะแฟนละครเองด้วยในฐานะคนดูละครแล้วในฐานะคนที่มองสังคมนี้อยู่
ครับ อืมๆ
ละครรีเมคมันหมายถึงอะไรแล้วไอ การหยิบละครเรื่องเดิมๆขึ้นมารีเมคซ้ำๆมันกำลังสะท้อนอะไรอยู่
อืม พี่จากความคิดของพี่เองนะครับลองวิเคราะห์เองนะพี่รู้สึกว่าในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีมันควรจะต้องมีอะไรที่การันตีเรตติงนิดหนึ่งอะเราคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อา ค่ะ
แล้วคือพวกละคร remake เนี่ยมันเป็น ละครที่มันมีฐานแฟนของเขาอยู่แล้วอะเออดังนั้นมันก็การันตีได้ในระดับหนึ่งและคนดูเองก็มีความตื่นเต้นด้วยแหละใครจะเป็น พจมานคนใหม่นะ
อา
ใครจะเป็นปริศนาคนใหม่นะใครจะเป็นอันนี้คนใหม่อันนู้นคนใหม่ จริงๆมันก็ชิง airtime หรือว่าชิงแบบ
พื้นที่สื่อ
พื้นที่สื่อ ได้แบบง่ายๆโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรมากมายอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อหนึ่งในความคิดเราแล้วอีกอย่างหนึ่งคือระยะหลังๆเนี่ย เราต้องสามารถตกคนดูได้ตั้งแต่ EP แรกๆอะ
อา
ถ้าเกิดสมมุติเขามีพื้นฐานที่เขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วมันก็คงจะ ง่ายขึ้นในการที่แบบไม่ต้องมานั่งไล่ปูพื้นให้มันยืดยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นสูตรว่าเออก็ลองดูกลับไปดูเรื่อง
ค่ะ อืม
remake ก็ได้นะเราก็ลองเอามาทำกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เสริมจากพี่ปั๊มว่าเราพอเราพูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วคน
อืม
ค่ายละครหยิบละครที่จะต้องการันตีเรตติ้งขึ้นมาเพราะจะต้องหยิบเรื่องที่คนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
จำนวนละครรีเมคที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีให้หลังเนี่ย
อืม
3-4 ปีที่ผ่านมามันเยอะมากจริงนะ
อืม
เยอะมากแบบเยอะมากจริงๆอะอะไรเงี้ยครับ
ใช่อืมจริงๆแล้วพี่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแบบ
อืม
remake ได้แต่ว่าแค่ว่าการ remake เนี่ยคุณควรจะต้องมีมุมอะไรใหม่ๆใส่เข้าไปแล้วก็คือต้องสามารถทำให้ตัวละครที่เราจะเอามา
อืม
remake อะ
ค่ะ
มันพลวัตไปกับสังคมอะครับ
เออ
อืมคือเหมือนกับว่ามันได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำให้มันมีพัฒนาการตามแบบที่สังคมเขาเปลี่ยนไปอะเออถ้าเกิดสมมุติว่า remake แล้วทำแบบเดิม100%เงี้ย ส่วนใหญ่จะโดนด่านะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าคือทำก็ถ้าเกิดยิ่งเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากๆก็ทำแล้วไม่ดีเท่าเขาก็โดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม โจทย์คือฉันรู้เรื่องนี้อยู่แล้วอะคำถามคือว่าแล้วคุณหยิบเรื่องเดิมเนี้ยขึ้นมาให้ฉันดูในปีเนี้ยอย่างไรอย่างที่เราเคยคุยกันไปใน
อืม อืม
EP แรกๆอะเรื่อง
อืม
พจมาน
อาใช่
ที่ แต่ละเวอร์ชันที่เปลี่ยนไปเนาะก็จะเริ่มมีปากมีเสียงขึ้นเป็นตัว่แทนของผู้หญิงในยุคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ๆอย่างชัดเจนมากเลยก็คืออย่างแม่เบี้ยนะครับแม่เบี้ยในที่เราเพิ่งดูจบไปเนี่ยก็คือ
ค่ะอืม
มันก็เป็นการเปลี่ยนที่ ที่เป็นอีกมุมไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบเหมือนกับว่าเราก็ไม่เคยเห็นแม่เบี้ยที่นางเอกไม่ดอกทองอะ
อืม <laughs>
<chuckles> หรือว่าแบบแม่เบี้ยที่เรารู้ถึงสภาพจิตใจของคนที่เป็นเมียหลวงเงี้ยว่าเขาเป็นยังไงเขาคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นมุมที่แปลกดีแล้วก็คือมันก็ดีแล้วมันก็มีผลด้วยความสำเร็จของมันนะว่าคนเขาก็ยินดีที่จะยอมรับ
อืม อืม ค่ะ
ที่จะดูหรือแม้แต่กระเช้าสีดาที่เคยพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วว่าใช้ชื่อเดียวกันอย่างเดียวก็ได้
รีเมกแค่ชื่อ
เออ remake คือเอาชื่อมาอย่างเดียวเพราะว่าเนื้อหาข้างในคือมันไม่เหมือนเลยแต่ว่าธีมประเด็นหลักของเรื่องก็ยังใกล้เคียงอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อืม อย่างที่เราบอกกันเนาะว่า
ครับ
รีเมกกระเช้าสีดาเนี่ยรีเมกแค่ชื่อจริงๆเพราะว่านี่คือการรีเมกจริงๆอะพี่รีเมกไปเลยสร้างใหม่ตีความใหม่อะไรเงี้ยหรืออย่างอีกอันนึงที่
อืม ครับ ใช่ใช่
ตีความใหม่
อืม
แล้วว้าวมากๆนางนาคไง
อืม ใช่นางนาคนางนาคนางนาคนี่ก็คือว้าวมากแล้วก็คือมันก็เป็นก็ประสบความสำเร็จเป็น Box Office ติดอันดับ
อืม ใช่ค่ะ
top ๆของเมืองไทยอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาก็เริ่มมันก็เริ่มมันอยู่ที่มุมมองของผู้กำกับแล้วก็ผู้ผลิตด้วยอะครับว่าเขาอยากที่จะ เล่าเรื่องยังไง
อืม
ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปให้คนดูอย่างนางนาคเนี่ยพี่ว่าความสำเร็จของมันคือเราเคยชินกับนางนาคที่มีความน่ากลัวและความตลก
อืม
ในทุกๆเวอร์ชันนะครับที่ผ่านมาแต่ว่าในเวอร์ชั่นของพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยของทรายเจริญปุระเนี่ยคือมันมีความ
ค่ะ ค่ะ
real อยู่อะแล้วในยุคนั้นเนี่ยเราไม่ได้ดูหนังไทยที่มัน real เท่านี้มานานมากแล้วอะดังนั้นมันก็เลยประสบความสำเร็จของมันไป
อืม อืม
เนี่ยแหละ
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงรีเมคที่เราสนใจแล้วมันประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีบ้างแหละที่รีเมคแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อา เยอะมากนะครับอันนี้ก็เยอะมาก
เดี๋ยวซูมหน้าพี่ปั๊มเมื่อกี้คำว่าเยอะมากเยอะมาก
เออ เออเยอะมากจริงๆนะครับก็คือแบบว่าอะง่ายๆเลยเช่นเราใช้พระเอกที่การันตีแฟนคลับอย่างณเดชน์อย่างเงี้ยในคู่กรรมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่แค่ว่าการตีความใหม่ก็ไม่ผิดแต่คือว่าเขาอาจจะตีความมันใหม่เกินไปแล้วมันทำให้อารมณ์ ที่คนคาดหวังที่จะได้รับมันไม่ได้อย่างเงี้ยคือแต่พี่ก็ชอบไอเดียนะแต่แค่ว่ามันไม่ลงตัวแค่นั้นเองคือ
นี่คือเรื่องคู่กรรมเนาะ
คู่กรรมใช่คือว่าเขาอาจจะมองว่าในวัยของโกโบริและอังสุมารินในเรื่องมันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เขาตีความให้มันคล้ายๆกับว่าเป็นมังงะ
ค่ะ อืม อืมอืมๆๆ
เป็นเหมือนการ์ตูนมังงะแต่แค่ว่า เราไม่ get หรือว่าเราไม่ซื้อไอเดียนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องเนี้ยมันไปไม่ถึงฝันน่ะ
อืม
มันก็จริงๆคาดหวังไว้มากนะตอนนั้นโอ้โฮแบบอยากดูมากเลยที่มันไม่น่า
เนาะ
fail ก็อย่างเช่น เรื่องล่าสุดของคิม
อาสองเสน่หา
เออใช่ไหมซึ่งอันนั้นก็
อืม
ก็ไม่น่า fail อ่ะ
เนาะเพราะมันครบสูตรมากนะจริงๆแล้วอะ
มันครบสูตรจริงๆแล้วคือมันก็ครบสูตรแต่แค่ว่า ด้วยความที่องค์ประกอบของอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่ได้ให้มิติของตัวละคร
อืมอืม
อย่างที่พี่จะพูดเสมอว่าสมัยเนี้ยทุกตัวละครมันคือจะต้องมีเหตุผลที่รักหรือเกลียด
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่า คนหนึ่งที่เราเกลียดเขาด้วยเขาไม่ได้มีเหตุผลที่เขาจะต้องร้ายอะ
อืมอืม
หรือเหตุผลไม่เพียงพอที่เขาจะร้ายแล้วเขาร้ายทำไมวะ
อืม เออ
ส่วนอีกคนดีก็ดีเหลือเกินคือมึงจะดีอะไรนักหนาเข้าใจป่ะ
<laughs>
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบ คนดูเขารู้สึกได้นะถ้าเกิดสมมติว่าคุณคิดว่าโอเคมันอาจจะประสบความสำเร็จในยุคปี
ค่ะ
2540 กว่านู่นแหละ
อืม
ตรงนั้นคนดูอาจจะไม่ได้ถูกพัฒนามาถึงตรงนี้แล้วไงแต่คือถึงตรงนี้คนดูต้องการสิ่งเหล่านี้
ใช่ ใช่
นี่แหละคือโจทย์ที่ยากคุณหยิบบทประพันธ์ที่มองเห็นภาพกันทั้งประเทศแล้ว
อืม
แต่ทำยังไงให้ภาพนั้นนะ มันจับใจคนในยุคนี้
อืม
เนี่ยแหละคือโจทย์ดังนั้นถึงบอกว่าจะรีเมคไม่ผิด
ค่ะ
แต่คนดูต้องการอะไรใหม่
ใช่ โลกต้องเปลี่ยนไปตามพลวัตเนาะต่างๆใช่ค่ะ
ใช่ ต้องพลวัตไปตามคนนะครับ
ทีนี้เรามาดูละครรีเมคที่เราเกริ่นไปตอนต้นว่าล็อตใหม่ที่กำลังจะฉายอยู่เนี่ยที่เรา on air EP นี้ไปเนี่ยทุกอย่างน่าจะกำลังฉายอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ว่าเป็นยังไงบ้างหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรามา crack ทีละเรื่องนะ
ได้เลยนะครับอย่าง
เริ่มเรื่องแรก
เรื่องแรกเกมล่าทรชน
เกมล่าทรชนทางช่อง3นะคะ
ใช่
คุณหมากปริญแล้วก็คุณแต้ว
ใช่คือพี่ก็ได้ดูไปหนึ่งตอนคือวันที่เราอัดกันอยู่มันก็คือแค่ตอนเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือรู้สึกมาตั้งแต่ตอนที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรมีตัวอย่าง teaser ออกมาแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่ามันเครียดอ่ะ
ใช่
คือเครียดจริงๆแล้วงานพี่นกฉัตรชัยเนี่ยเป็นงานที่ดีนะ
ค่ะ
เราก็เห็นมาหลายๆเรื่อง มันคือความละเอียดความสมจริง แต่มันขาดความสนุกเว้ย นี่คือสิ่งที่ไม่ได้ว่าเรื่อง production เรื่องอะไรเลยแต่ว่าคือมันแค่ว่ามันอาจจะต้องใส่อะไรเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันดูมีความดราม่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
คือละครไทยหลายเรื่องมากนะฮะอันนี้พูดกันเรารู้สึกว่าตกหลุมนี้กันเสมอนะฮะ
ใช่
เราไม่ปฏิเสธเลยว่างานดีแต่งานดีแล้วสนุกมันมีน้อยมาก
ใช่ใช่มันเป็นสูตรที่ยากนะ
ใช่ครับ ยากยากยาก
คือให้เทียบกับตอนที่เป็น
พระจันทร์ลายพยัคฆ์
พระจันทร์ลายพยัคฆ์ทางช่อง7อย่างเงี้ยคือไม่รู้สิมันยังมีองค์ประกอบอย่างอื่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราดูเรื่องเครียดแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายกว่านี้เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่พี่ยังไม่อยากตัดสินเพราะมันก็คือแค่ตอนแรกแต่แค่ว่ามวลทั้งหมดอ่ะมันเป็นประมาณนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกหรือเปล่าคอมเมนต์กันมานะครับ
อืม อืม ใช่ๆใช่ๆ
แล้วก็หรือว่าจริงๆแล้วคือ ก็ทราบมาว่าเขาก็ขายได้ในหลายๆประเทศ
ใช่
นะครับที่เอาเขาก็เข้าไปฉายใน Netflix ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ไปฉายในหลายประเทศก็ไม่รู้สิว่ามันอาจจะเป็นเทสของคนประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่า
อืม
ตัวเองรู้สึกว่ามันเครียดไปแล้วเราไม่มั่นใจว่าเราจะดูมันยาวได้แค่ไหนอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืม อืมอันนี้คุยกับพี่ปั๊มเหมือนกันว่า
อืม
ตัวอย่างแรกๆที่ปล่อยออกมาทุกตัวเลยอะ
อืม
เครียดจริงๆหมายถึงว่า
อืม
เราแทบไม่ได้เห็นเรื่องราวหรือความผ่อนคลาย
อืม เออใช
คือเรารู้แค่ภารกิจที่มันจะมุ่งไปข้างหน้าอะไรเงี้ยมันแบบ
่ ถูกต้อง
ดูแล้วมันเครียดเหมือนกันนะ
อืมคือพี่ไปเปรียบเทียบกับ
<chuckles>
Mouse อะสมมุติว่า Mouse ที่เป็น
อืมๆ
ซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยคืออันนั้นน่ะก็เครียดนะ แต่ความเครียดอะมันคือมันผ่อนคลายมันไม่ได้ผ่อนคลายหรอกแต่ว่ามันมีความลับให้เปิดไปเรื่อยๆเว้ย
ค่ะ อา
มันเปิดไปเรื่อยๆแล้วมันตื่นเต้นไงมันก็เปิดๆๆดูเฮ้ยมันได้
อา
energy ของความตื่นเต้นอะ
อืม
เออมันก็เลยแบบ เออมันสนุกอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันไม่รู้สิหรือว่าเพราะว่าเรารู้เรื่องมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมั้งเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิด mood มันเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราจะอยู่กับสิ่งนี้ไปตลอด
ไปได้อีกอืม
หลายๆ EP หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างที่บอกกันว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของรายการโลกคือละครนะครับถ้าใครคิดเห็นอย่างอื่นคอมเมนต์มาด้านล่างแต่เช่นเดียวกันอย่างที่พี่ปั๊มพูดเมื่อกี้เลยขอเสริมขยายนิดนึงว่า
อืม อืม ครับ อา อา
ตอนนี้ละครไทยอ่ะมันอยู่ใน OTT เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น่แล้วมันอาจจะถูกจริตคนอื่น
ใช อืม
ถูกจริตชาติอื่นก็ได
ชาติอื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
้อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
อืม
นะครับผม อีกเรื่องนึงฮะพี่ปั๊มช่องวัน31ครับ
อา
The One Enterprise
เออ The One Enterprise นะครับ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อาๆพระจันทร์แดง
พระจันทร์แดงโตโน่ภาคินและน้องริชชี่ที่มาเป็นนางเอกให้ช่องวันครั้งแรกแบบขึ้นแท่นเป็นนักแสดงนำใช่ค่ะเรื่องเดิมมันหนูจำอะไรไม่ค่อยได้แต่รู้แค่ว่าอยู่ช่อง3
อืม อืมเต็มตัวเต็มตัว อืมๆๆใช่แต่พี่ก็คิดว่าก็คงเป็นการที่ช่องวันก็คงอยากจะได้ตลาดที่กว้างด้วยแหละอืมก็จะเลือกเรื่องที่มันมีความ
อืมอืม
มีเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อคุมตลาด
อืมอืม
ที่มัน mass มากขึ้นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากแต่เราไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่อาจจะไม่ใช่
ค่ะ อืม
target
อืมอืม
ของละครแบบว่าแนว
ค่ะ แนวนี้อาๆๆๆ
สยองขวัญแนวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแบบสาย mass หรือชอบดูอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบก็ได้อืม
อืม เขามีตลาดของเขาอะอย่างจริงๆอะละครไทยมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งอย่างพระจันทร์แดงก็จะเป็นสูตรแบบ
อืม
เรื่องลี้ลับ
อา
อ่าเรื่องความรักมันจะอยู่ด้วยกันแล้วก็จะต้องมีอะไรเหนือธรรมชาติ
อา อา ใช
ที่แบบเนี่ยพระเอกแปลงร่างเป็นเสืออะไรอย่างเงี้ย
่ เออ
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เวอร์ชันก่อนน่ะเกิดไม่ทันหรือโตไม่ทันดูส่วนเวอร์ชันเนี้ยความน่าสนใจคือเรื่องของ
อืม
production
อืม
และบท ที่เขียนโดยคุณศิริรักษ์ศรีสุคนน่ะก็คือเป็นคนที่เขียนบทเรื่องกาหลมหรทึก
อืม อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ม
อันเนี้ยน่าจับตา
อ๋
ว่าแบบ
อ
อ่ะถ้าเรารู้เรื่องเดิมๆอยู่แล้วแล้วเจอคนเขียนบทที่เก่งเข้าไปเราจะรู้สึกยังไงนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอติดตามดู
อืมๆ อืมๆๆ ต้องลองติดตามเพราะว่า
อืม
สารภาพจริงๆก็คือแบบก็ยังไม่ได้แบบเข้าไปดูแบบจริงจังอะเออแค่เปิดผ่านๆเอง
ใช่ๆเพราะ ตอนที่เราถ่ายกันวันนี้น่าจะออนไปแค่ตอนเดียว
อ๋อครับๆอืม
ใช่ครับ โอเค อ่ะคำถามสำคัญเลยพี่ปั๊มของเรื่องนี้นะฮะเราคุยกันมาพักใหญ่เราคุยกันมาครบครันแล้วทีเนี้ย
อืม อืม อา
เหตุผลที่คนมักจะบอกว่าละครไทยรีเมคอยู่นั่นแหละเพราะคนเขียนบทมันห่วยไง
อืมอืม
ไม่มีเรื่องใหม่ไม่คิดพล็อตใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย เป็น opinion นะ
อืมอืม
ของคนจำนวนมากเหมือนกันที่เราเห็นในคอมเมนต์อะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เออหรือจริงหรือเปล่าวะที่นักเขียนไทยเขาไม่เคยผลิตพล็อตใหม่ขึ้นมาเลยต้องหยิบพล็อตเก่าขึ้นมารีเมคเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เรามาตีประเด็นนี้กันดีกว่า
อา พี่ว่าจริงๆแล้วไม่หรอกคือว่าจริงๆเขาก็อยากเขียนเรื่องใหม่นะแต่แค่ว่ามันมีมันใหม่ได้แค่ไหนมากกว่า
อืม ค่ะ
ว่าเขาสามารถที่จะ มีอิสระในการ พูดได้มากแค่ไหน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการสร้างละครไทยมันมีข้อจำกัดเยอะอะไรเงี้ยจริงๆเอาพูละครของละครหรือซีรีส์ทั่วโลกเลยอะมันพูดถึงความเป็นมนุษย์
ค่ะ
แค่ไม่กี่เรื่องหรอกรักโลภโกรธหลงแก้แค้น
ค่ะ อืม
เนาะเออแต่แค่ว่ามันจะมาปรุงแต่งยังไง
ให้สนุก
ให้มันสนุกเท่านั้นเองอะไรเงี้ยซึ่งพี่คิดว่า
อืม
ซี คนเขียนบทของไทยก็มีความสามารถแล้วก็คือเขาก็แสดงให้เห็นในหลายๆเรื่องในหลายๆค่ายนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาใส่ใจกับมันเขาก็ทำได้แหละ
ค่ะ อืม
แต่ว่าคือมันมีมากกว่านั้นไงก็คือคนที่ตัดสินใจ
ใช่
เราอาจจะมองในมุมคนดูในแง่ศิลปะ แต่คนที่เขาต้องการในแง่ของผลกำไรหรือเขาต้องการการการันตี เม็ดเงินที่จะกลับเข้ามา
อืมอืม
มันก็มีส่วนแต่พี่มั่นใจว่าถ้ามีเสียงจากคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีมาตลอดอะนะเรื่องการรีเมคเนี่ย
ค่ะ อืม
พี่ว่าเขาเริ่มคิดแล้วแหละ
โลกคือละครขอย้ำนะฮะ
อืม
ทุกสิทธิ์ทุกเสียงทุกคอมเมนต์ของคุณน่ะ คอนเทนต์จะเป็นอย่างไรสิทธิ์อยู่ที่คนดูนะฮะเพราะฉะนั้น่แล้วคุณที่ชมอยู่ทุกคนคือผู้เลือกคอนเทนต์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า ใช ใช่จริง
เราอยากเห็นวงการละครไทยพัฒนาไปทางไหนเราลองมาส่งเสียงกันผ่านรายการของเราก็ได้
อืม อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พี่แบบว่า ค้างคาใจมากในแง่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคนเขียนบทไม่มีความสามารถใช่ไหมครับอีกข้อหนึ่งคือพี่ติดค้างคาใจกับตัวเองมากคือว่า
ค่ะ อืม
แล้วทำไม คนเขียนบทไทยไม่สามารถเขียนเรื่องอาชีพได้
เนาะ
สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไม่ต้องก็ได้นี่ก็เป็นเรื่องรักโรแมนติก แต่ไม่ได้เว้ยมันต้องเขียนไงเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะแล้วมันควรจะแตะได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ ใช่ ไม่งั้นเราจะได้มีละครที่อย่างที่ทุกคนน่าจะสงสัยตลอดว่าพระเอกนางเอกละครไทยทำอาชีพอะไรวะนักธุรกิจ
ทำอาชีพอะไรวะ ตัวอิจฉา
อาชีพตัวอิจฉา
เอออีตัวอิจฉานี้ทำอาชีพอะไรก็ไม่รู้ไปโผล่ทุกที่เลยเห็นไหม
อาชีพคนจน
ใช่เอออะไรอย่างเงี้ยคือมัน
อะไรอย่างเงี้ย
มันคือต้องพูดถึงเสียงของคนในสังคมไง
อืม
สังคมมันไม่ใช่มีแค่อาชีพในทีวีที่เราจะดูก็มีนักธุรกิจ ดารา
ตำรวจดารา
นางแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
แล้วคือถ้าเกิดไม่ใช่เป็นอาชีพฝั่ง entertain นะ
อืม
ไม่สามารถพูดในแง่ร้ายได้เลย แต่คำถามเราสิเราเห็นข่าวทุกวัน
ใช่
ทุกอาชีพมีคนเลวเว้ย
ใช่
คนดีก็มีไง แต่คนเลวมันก็มีไง ดังนั้นเราควรจะต้องมาพูดไหม
ใช่
ดึงเรื่องนี้มาพูด แล้วมันจะมีมิติอะไรให้พูดอีกเยอะมากมันจะมีรายละเอียด
อืม
ในแง่งานแง่อาชีพอีกเยอะมาก แล้วมันเปิดโลกอีกกว้างมากอ่ะมันไม่ใช่แค่เปิดโลกของความบันเทิง
ค่ะ
มันยังเปิดโลกให้เด็ก ที่เขาคิดว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไรก็ได้
ใช่ใช่
ถูกไหม
เรามี จริง ๆ มีหลายเรื่องที่เราชื่นชมไปเรื่อย ๆ อยู่เสมอนะ กับการที่พยายามปรับเปลี่ยนเรื่องนี้เนาะอย่างแบบ
ใช่
รักฉุดใจนายฉุกเฉิน
ใช
เราพูดถึงเรื่องของ
่
แพทย์ฉุกเฉินเนาะ
ใช่
เขาเรียกอะไร ER เหรอ ใช่ไหม
เออ ER ครับ
ใช่ไหมคะ หรืออย่างหลงกลิ่นจันทร์
ใช่ หลงกลิ่นจันทร์
ที่เราพูดถึงเรื่องตำรวจกันแบบ
นิติเวชเนาะ
นิติเวชกับตำรวจ
นิติเวชตำรวจ อะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบเข้มข้นมาก
ใช
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
่
หรือมีอะไรอีกอะ
ให้รักพิพากษาใช่ไหม
อา
ตอนนั้นดูแล้วพี่จะเล่าให้ฟัง คือตอนแรกพี่ดูพี่แบบว่า เนี่ย อุ๊ย ดีจังเลย เขียนบทความด้วยนะว่า เออ เนี่ยดีจังเลย
อืม
แต่อาชีพ สักพักหนึ่งมาละ ยังนึกในใจกูไม่น่าเขียนเลย เพิ่งจะเขียนไปเอง
เออ
ปรากฏมาแล้วสมาคมมาแล้ว
ใช่
เริ่มพูดแล้ว ทำไมบิดเบือนอย่างงู้นอย่างงี้ โอเค มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100% แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่คิดว่าถ้าเกิดทีมละครไปปรึกษา แล้วบอกว่ามันจะต้องมีตัวละคร
อืม
ที่ไม่ใช่คนดี
อืม
ประกอบอาชีพเนี้ย
อืม
สมาคมยินดีไหมที่จะให้คำปรึกษาเขา
ใช่
แต่เขาก็ต้อง พี่ว่าสมาคมก็รู้นะว่าคนร่วมอาชีพอ่ะ
อืม
มันก็ต้องมีคนแบบนี้เปล่าวะ
ใช่
เราเองอาจจะเป็นสื่อมวลชน เราก็รู้ว่ามีสื่อดีหรือไม่ดีเว้ย
อืม
มันมีทุกอาชีพแหละนะ คนดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ายิ่งไม่พูดถึง ยิ่ง ปล่อยให้มันอยู่บนหิ้งอย่างนั้นนะ
อืม
ก็เหมือนวัฒนธรรมที่แช่แข็งแบบตอนที่แล้วที่เราพูดไปว่า
เนาะ อืม
แล้วทุกคนก็จะไม่ได้แตะมัน แล้วเราก็จะมีแค่อาชีพนักธุรกิจ
นางแบบ
นางแบบ ดาราประกวดร้องเพลง
อืม ประโลมโลกไปวัน
ประโลมโลกไป จบไป แล้วก็คือแบบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้แหละคือข้อหนึ่งที่พี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกัน
ๆอืม
แต่มันอาจจะเปิดโลกให้คนเขียนบทมีเรื่องที่จะหยิบไปเขียนมากกว่าการไปหยิบเรื่องเดิมๆแล้วเอามาทำ
อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องอาชีพพี่ว่า
อืม
คือการพูดถึงประเด็นสังคม
อา
พูดถึงประเด็นสังคมที่คนกำลังพูดกันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะล่อแหลมบ้าง แต่พี่ไม่ได้หมายความว่าพูดอย่างซีเรียสนะแต่คือว่า
อืม
มันพูดได้อะมันควรจะเอาถูกเอาไปเล่าได้อะในหนังและละครอย่างเงี้ยแค่เรื่องเดียวมุมเดียวพี่ว่ามันสามารถ
อืม
ตีไปได้เยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ใช่
เพียงแต่ว่า กล้าพอหรือเปล่า สำหรับนายทุนเองหรือว่าแม้แต่ตัวของคนดูก็กล้าไหมที่จะเปิดรับอย่างเงี้ยเราเคยเปิดรับเรื่อง
อืม ค่ะ
LGBT ผ่านซีรีส์วายแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะ 100% ก็เถอะแต่เราก็ยังเปิดรับมันหรือว่าเราเคยเปิดเรื่อง
อื ม
Transgender อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใบไม้ที่ปลิดปลิว
ใบไม้ที่ปลิดปลิวอย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาพูดเรื่องการทำแท้งขึ้นมาล่ะ
อืม
เราจะเปิดรับมันไหม
อืม
พูดอย่างมีเหตุมีผลด้วยนะ
ใช่
ว่า มันอาจจะอยู่กลางๆระหว่างความจำเป็น แต่ก็ไม่ได้โศกเศร้าแต่ไม่พร้อมอะทำไง
อืม อืม
กล้าไหม ที่จะยอมรับนะครับหรือว่า
ค่ะ
sex worker อย่างเงี้ยอันนี้นี่ได้อ่านมาจากคอมเมนต์ของน้องๆเลยบอกว่าเอ้ยเราเสนอไหมเป็นไอเดียที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะลองไปหาข้อมูลกันอย่างเรื่อง
อืม ค่ะ
sex worker อย่างเงี้ย ทำได้ไหม
อืม
กล้าไหมที่จะ หยิบมันขึ้นมาอยู่บนโต๊ะแล้วเรามาคุยกันเว้ยเป็น sex worker ที่ไม่ได้ไม่มีความสุขอะ
ใช่
ไม่ได้เป็น sex worker ที่แบบชีวิตตกต่ำอะ
เออ
เป็นอีกมุมนึงอย่างเงี้ย คิดว่าสังคมไทยรับได้ปะ
เพราะฉะนั้นเราถ้าเรากล้าเปิดรับนายทุนกล้าทำเราอาจจะหลุดพ้นจากละครรีเมคก็ได้นึกออกไหม
ใช่ถูกต้อง
บางเรื่องอาจจะรอไปอีก20ปีถึงจะรีเมคก็ได้นึกออกไหม
ใช่เพราะว่ามันมีประเด็นให้เราพูดถึงอยู่ตลอดเวลา
ใช่ อืม และนี่คือเรื่องราวของละครรีเมคที่เราหยิบมาพูดกันของล็อตนี้ก็จะมีบ้างประปรายแต่จริงๆแล้วคอหลักๆในวันนี้ที่เราอยากคุยกันคือว่าเออเข้าใจนะว่าทำไมละครไทยถึงมีแต่รีเมคแล้วปัจจัยที่มันทำให้มันต้องรีเมคมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าให้คิดเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกันหรืออยากเสนออะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับรวมไปในเพจ
ครับ ใช่
Facebook ของ The Standard Pop พิมพ์ได้เหมือนกัน
ใช่พี่ฝากอีกอันหนึ่งคือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีน้องๆที่
อืม
ชอบและไม่ชอบรีเมคแล้ว
อืม
ขออีกไอเดียหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องรีเมคอยากรีเมคเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ขอเป็น รีเมคยังไงที่ทำให้รู้สึกว่า
เออ
เราหลุดพ้นน่ะคือเป็นรีเมคที่แบบเฮ้ยเราอยากดูงานรีเมคแบบนี้ว่ะ
เออ เนาะ
มันถึงควรค่าแก่การหยิบกลับมาทำอย่างเงี้ย ขอหน่อยเพราะว่าเมื่อ EP ที่แล้วนี่สนุกมากบอกขอบคุณมาก
จริง
เพราะคอมเมนต์กันมาเลิศมากนะฮะ
ขอบคุณมาก <chuckles> ได้เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับชมรายการโลกคือละครของเราได้ทุกวันอังคาร
นะ
2 ทุ่มตรงนะครับทาง YouTube ของ The Standard Pop รวมไปถึงใน Podcast Player ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ของ The Standard Pop ด้วยนะครับต่อไปนี้เราจะเห็นหน้ากันทุก EP เลยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว จำหน้าผู้ฉันไว้นะวันนี้นะครับนุ้ยอารันหนองพลครับ
ปั๊มวิรวัฒน์ อจุตามนัสครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ